อ่ะครับสวัสดีครับพบกับผมครับช่องสไตล์บ้านๆ channel นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวพามาชม อีแต๋นซิ่งนะครับอีโกงนะฮะรถไถเดินตามซิ่งนะฮะ นี่ครับแถวบ้านผมนะครับ นี่นะครับ ดูเทเลอร์ครับเทเลอร์ยาวนะเทเลอร์เตี้ยทรงเตี้ยใส่ล้อแม็กอย่างเท่นะครับ บังฝุ่นอย่างใหญ่นะ นี่ดูครับแม็ก ที อี ด้วย ครับ นี่มาดูครับ ดูเทเลอร์ อันนี้เป็นเหล็กทั้งหมดนะคนนี้ คานเป็นเหล็กนะครับล้อยางเรเดียนนะครับโอ้มิชลินด้วยเนี่ย โอ้ ธรรมดาที่ไหน นะครับพามาดูเครื่องนะฮะนี่ โอ้ ดูท่อครับ ท่อสูตร ดูท่อครับดูท่อ ดูท่อกรองอากาศนะครับ เป็นทรงยาวนะไทเทนะ นะครับเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องทำมาทั้งทั้งดุ้นเลยนะครับเครื่อง เครื่องใหญ่นะครับ ดูครับ อืม ถังน้ำมันมีเนียม นะ ถังน้ำมันมีเนียมครับเครื่องนี้ทำชุดใหญ่มานะครับ ทำทุกอย่างทั้งลูกเคมวาล์วทำทุกอย่างแล้วครับ ฝาข้างชุบด้วยโอ้โห ธรรมดาที่ไหน เป็นโครงบิ๊กจิ๋วนะตัวนี้ โครงมันโครงบิ๊กจิ๋วนะครับ อืม สุดแล้วครับคันนี้ สวยครับสวยสวย ฝาถังมีเนียมเนี่ยมันน่าสนใจจริงๆ ก็เชื่อมนะครับ โอ้ นี่ท่อนะฮะ เหมือนท่อมอไซค์เลย ทำทั้งคันครับตัวนี้เครื่องนี้ ทำใหม่หมดวาล์วเวอร์ ลูก เข็มทำทั้งหมดแล้วครับ ไม่รู้วิ่งดีหรือเปล่านะเห็นเจ้าของเขาบอกว่าโอเคอยู่วิ่งดี ใช้งานจริงนะครับ นี่ครับมาดูครับ โซนบ้านตะเคียนรามตำบลตะเคียนรามนะครับ อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับนี่ โซนนี้ครับ สวยครับสวยสวย เจ้าของรักน่าดูเลยครับไม่มีฝุ่นและไม่ค่อยมีฝุ่นนะ จะล้างบ่อยมาก ลงนาบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อ่า นี่ครับมารีวิวให้ดูครับวันนี้ครับ โอ้อันนี้ตัวไอเหรอครับ อืมโคตรเท่ไทเทด้วย ตัวเป่าไอเครื่องเกียร์ห้องเกียร์นะ นี่ครับมามาดูคร่าวๆครับวันนี้ครับนี่ครับใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยว จะมีคลิปดีๆให้มาดูอีกทีนึงครับสวัสดีคลิปนี้ก็สวัสดีครับ